เรามาดูวิธีลับหางานประมูลภาครัฐที่ทำง่ายมาก แล้วยังเป็นวิธีหารายได้ของบริษัทเอกชนที่นิยมใช้กันด้วยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าพวกบริษัทหรือว่าเอเจนซี่ที่เขาหางานประมูลภาครัฐเขาไปหามาจากไหน เขาประมูลราคาเท่าไหร่ แล้วใครเป็นผู้ชนะการประมูล ขอบอกเลยว่าหาง่ายมาก เข้าไปที่เดียวมีข้อมูลและเอกสารให้ครบเลยครับ มีสิทธิพิเศษท้ายคลิปนะครับ โดยเครื่องมือที่นิยมใช้กันก็คือเว็บนี้ครับ G-Lead แพลตฟอร์มรวมข้อมูลงานประมูลจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ เราสามารถเลือกค้นหาโครงการด้วย keyword ที่เราต้องการ อย่างในตัวนี้ต้องการติดตามโครงการด้านการตลาด เราเลือก keyword ที่เราต้องการได้เลยครับ ในหน้ารายงานก็สามารถเลือกคัดกรองโครงการ และแสดงผลตามที่เราต้องการได้ เช่น ราคากลาง หน่วยงาน หรือกำหนดงบประมาณที่เราต้องการได้ ติดตามสถานะโครงการ ดูผู้เข้าร่วมประมูล ผู้ชนะการประมูล และราคาที่ยื่นประมูลได้อีกด้วย แล้วที่มันเจ๋งมากๆก็คือ เราสามารถดูข้อมูลบริษัทคู่แข่งจำนวนโครงการที่ยื่นประมูล และจำนวนโครงการที่ชนะการประมูลได้อีกด้วย ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์มากครับ คุณสามารถนำมาใช้วางแผนการเข้าประมูลครั้งต่อไป หรือสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าประมูลเอง ก็ส่งให้ทีมเซลล์หรือว่าทีมการตลาดไปแนะนำตัว เสนอขายสินค้ากับผู้ชนะการประมูลได้ครับ เห็นไหมครับว่าเข้าไปแค่เว็บเดียว ก็ดูข้อมูลโครงการประมูลของภาครัฐได้ครบเลยครับ ใครมีประสบการณ์ประมูลงานภาครัฐกันบ้างครับ พิมพ์บอกเพื่อนๆกันหน่อยครับ ส่วนใครที่อยากทดลองใช้งาน G-Lead นะครับ เพียงแจ้งว่ารู้จัก G-Lead จากช่องของผม a/TPK รับสิทธิ์ทดลองใช้งาน 3 เดือนในราคาพิเศษครับ